EP ที่2ไปเสร็จแล้วแค่เดียว นี่ ใช่ เรื่อยไป โอเค ได้ใช้ได้ละ เหลือแขนส่วนเดียว ไปได้ เอ๊ะ เรื่อยไปเรื่อย แบบออกกำลังกาย นี่ นี่เรื่อย โอเค นี่จะทำเหมือนกัน ไปถือเป็นนักมวยนะ นี่ เดี๋ยว แล้วนั่นก่อนนะต่อไป ไปหาพวกนั้นก่อน ใช่เพื่อนมันบักแตงโมดีกว่า ยังไงบักแตงโมอยู่นั่น เราจัดของเสร็จเลย แล้วลูกค้ามารับเลย เฮ้ยอย่าทำของผมชนะ แล้วลูกค้าเสียใจ ยุบโอ้ยอ่ะ เอ้ยกิจกรรมเพื่อนโอ้ยไม่เป็นไรนะ โอ้ยโอ้ย เรื่องคนของหรือไม่ โอเคเดี๋ยวช่วย ในที่สุดก็ขนของเสร็จแล้ว ใช่ใช่ใช่ ขอบใจนะปักแอปเปิลนี่มาช่วย ขอบใจนะปักแอปเปิล ไม่เป็นไรดูผลงานของฉันหน่อยไหม ไปสิไปไปไป เฮ้ยดูสิ เป็นไงหุ่นยนต์ของฉันน่ะดูสิมันต้องให้อะไรขนาดไหนเห็นไหมอ่ะ ใช่แล้วนะใช่ใช่ใช่ ช่วยแล้วเหรอ โอ้ยทำไมเสียงเปลี่ยนอีกแล้ววะโอ้ยเอ้ย เสียงเปลี่ยน ทำไมเสียงนายเปลี่ยนตลอดเลยวะบักกะโพด โอ้โหหนึ่งที เดี๋ยวฉันจะสั่งให้มันต่อย นายนะบักแตงโมโอ้ยไม่ใช่สิบัก ฟักทอง นี่นะถ้าจะสั่งให้มันทำให้ได้ นะ บักฟักทอง ต่อยบักฟักทองต่อยฟักทองหนึ่งมัด โอ้ย โอ้โห ไปเลยหุ่นยนต์ของฉัน
โอ้ยนี่แหละนึกว่าย่างนะพูดกูยังดอก
รบอีกหนึ่งมัด นี่ไงหุ่นยนต์ฉัน โอ้เปรี้ยวเลยแต่มันทับตัวฉันทำไมเนี่ย ต่อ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  ฉันเปลี่ยนอีกแล้วเว้ยฉันเปลี่ยน เฮ้ยฉันเปลี่ยนตลอดเลย เดี๋ยวฉีดยาก่อนแล้วกันดูเหมือนว่าเขาจะสลบแล้ว ฉีดยาฟื้นหน่อย ได้เลย เฉียบตุบตับ โอ๊ยโอ๊ย เจ้าอะไรกันนะ หมัดของฉันนี่มันก็หนักเลย เออแต่มันเออ เราเอาเก็บแค่นี้ไปเข้าแล้วเราพอเราไปก่อน แล้วเราต้องเอาผลตัวนี้ไปชกมวยแล้วเออ โปรดติดตาม EP ต่อไป